สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับวิธีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ห่างไกลจากโลกยุคดิจิตอลกันนะคะ โดยโรคที่เกิดจากการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในยุคดิจิตอลนะคะ หนึ่ง Office Syndrome เป็นกลุ่มอาการของโรคที่เกิดจากการนั่งทำงานที่ไม่เหมาะสมค่ะ ทำให้เกิดอาการปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดคอ ปวดหัว ปวดตา หรือว่าปวดข้อมือค่ะ สอง Texting Thumb Syndrome ค่ะ เป็นอาการบาดเจ็บจากการเล่นสมาร์ทโฟนเป็นเวลานาน ทำให้มีอาการปวดปวดชาๆบริเวณนิ้วโป้งค่ะ สาม Texting Neck Syndrome ค่ะ กลุ่มอาการที่เกิดจากการถือสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานค่ะ หรือว่าขนาดตัวอักษรบนหน้าจอโทรศัพท์นะคะ มีขนาดเล็กจนเกินไปจนทำให้เราเนี่ยต้องก้มลงไปมองที่หน้าจอโทรศัพท์ค่ะ ทำให้เกิดอาการปวดบริเวณบ่าคอและไหล่ค่ะ สี่ Laptop Type Disorder ค่ะ เป็นกลุ่มอาการของโรคที่เกิดจากการทำงานโดยวางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไว้บนตักเป็นเวลานานค่ะ ทำให้เกิดอันตรายจากความร้อนที่โน้ตบุ๊กปล่อยออกมาถึง สี่สิบ องศาต่อผิวหนังแล้วค่ะ โดยความร้อนของโน้ตบุ๊กนะคะทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองหรือว่าอักเสบได้ค่ะ ห้า Digital Eye Strain Syndrome ค่ะ เป็นอาการเมื่อยล้าทางสายตา ทำให้มีอาการตาพร่ามัว ปวดตา ตาแห้ง ตาล้า แล้วก็มีน้ำตาไหลตลอดเวลาค่ะ หก Tennis Elbow Syndrome ค่ะ เป็นอาการของการออกแรงบีบหรือว่าการหมุนข้อมือ ร่วมกับการเคลื่อนไหวของข้อศอกซ้ำๆค่ะ ทำให้เกิดอาการปวดๆบริเวณข้อศอกหรือว่าร้าวไปจนถึงหลังมือค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นวิธีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ห่างไกลจากโลกยุคดิจิตอลค่ะ หนึ่งนะคะ ปรับให้จอคอมพิวเตอร์อยู่ในระดับสายตา สอง แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดควรอยู่ในระดับข้อมือหรือว่าข้อศอกค่ะ สาม เมาส์ควรมีขนาดที่เหมาะสมกับรูปทรงสรีระของข้อมือค่ะ สี่ ควรกระพริบตาถี่ๆ มองไปในระยะไกลเป็นระยะๆ หรือว่าหลับตาเพื่อช่วยให้มีน้ำมาหล่อเลี้ยงดวงตาค่ะ ห้า เลือกขนาดของโต๊ะ เก้าอี้ให้เหมาะสมพอดีกับสรีระของตัวเองค่ะ หก ควรนั่งเก้าอี้ให้เต็มก้น หลังติดพนักพิงค่ะ เจ็ด หมั่นบริหารร่างกายอยู่เสมอ แปด ควรลุกไปทำกิจกรรมอื่นๆบ้าง เช่น ถ่ายเอกสาร ชงกาแฟ ไม่ควรนั่งท่าเดิมๆเป็นเวลานานค่ะ เก้า ควรใส่แว่นกรองแสงขณะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างระมัดระวังและปลอดภัยนะคะ